สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหนูนาอยู่ที่โครงการบ้านสวนคลองสิบนะคะ ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ยืนอยู่ในโซน A ของโครงการนะคะ ด้านซ้ายที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะ เป็นแปลง เอ สามสิบสี่ และแปลง เอ สามสิบห้า ค่ะ ซึ่งสองแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวานะคะ ต่อแปลง และก็มีเพียงสองแปลงเท่านั้นนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นแปลง เอ สามสิบห้า และ เอ สามสิบสี่ นะคะ หน้ากว้างต่อแปลงนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ลึก ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ รับลมนะคะ นี่นะคะ แปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ และแปลง เอ สามสิบห้า นะคะ สองแปลงติดนะคะ หรือลูกค้าจะซื้อคู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นถนนในโครงการนะคะ ไฟฟ้านะคะ น้ำประปาพร้อมนะคะ ที่นี่ถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ยังไม่รวมฟุตบาทนะคะ อีกข้างละ หนึ่ง เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็เข้าจากนะคะ ถนนเลียบคลองสิบนะคะ เข้ามาเพียงแค่ประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ก็ถึงแปลงแล้วนะคะ แปลงนี้ เป็นแปลงที่แนะนำอีกแปลงหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ แปลง เอ สามสิบสี่ นะคะ และแปลง เอ สามสิบห้า นะคะ ทักหนูนามาได้นะคะ สอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ สอง สี่ หก สอง สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ